ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะมื้อนี้แอดกาสิพา เอฟ ซี ตามคำเรียกร้องเนาะค่ะมาย้ำโค้งสุดท้ายเจ้นุชให้แน่ว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องปองปายเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เบิกทรัพย์นาคี เพื่อจะบ่พลาดแนวทางเด็ดๆดีๆจากทางช่องนะคะ ทางช่องจะ เสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้น เอฟ ซี ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้นุชสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ว่า ให้มาย้ำโค้งสุดท้ายเจ้นุชเนี่ยค่ะ ว่าเป็นจังไดน้อหลังจากซื้อเลขมาเสี่ยงหมึกฝันดีบ่ค่ะ หรือว่ามีเพิ่มเติมบ่ใน งวดนี้ไหม
ฝันดีอยู่จ้ะ
ฝันว่าจังไดค่ะ
ฝันมาหมู่เขาละว่าอั่น มา ย่างมาหาแล้วว่า อั่น เอาเงินให้ เอาบ่นี่เอาว่าซั้นเงินว่าซั้น ตอนแรกเอาให้ห้าร้อยก่อนเดะ เอาให้ห้าร้อยก่อน
อืม
บัดนี้ย่างไปอีกสักพักหนึ่งแล้วบอกว่า เอานี่ว่า สิบ่เอาอีกบ่ว่าซั้น เอาเงินตัวมาหยังว่าซั้นก็ให้เราเราให้โตเดะนี่ เราให้โตได้สองใบนี่ว่า แบงก์ห้าร้อยนี่เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่าเอาเงินให้แล้วสองใบแล้วย่างหนีเราเฉยแหม
อืม
ใส่ไปเอาเงินให้เราไปเลยเอาไปเลยแหม
ผู้เอามาให้นี่เป็นผู้หญิงผู้ชายค่ะ
ผู้หญิง
โอ้เอาเงินมาให้แบ่งห้าร้อยสองใบ
แม่น
ก็ย่างหนีเลยได้ได้จับเอาอยู่แม่นบ่ค่ะ
จับเอาอยู่สองใบเลย จับเอาอยู่
อืม จับเอาเทิงสองใบ
แม่น
เอา นี่คือเพิ่มเติมเนาะ
จ้ะ
สิตีเป็นตัวใดล่ะค่ะ แบ่งห้าร้อยสองใบ
โอ๊ย มันให้ตีก็สิ ตีศูนย์สี่ห้าพู้นแหล้ว
อ๋อคือยืนยันตัวเก่าคือศูนย์สี่ห้าเนาะมักมักแข้งแม่นบ่
แม่น แม่น เดี๋ยวนี้มักตัวนี้
อ๋อคือว่าฝันย้ำแม่นบ่ค่ะนี่
ฝัน ฝันย้ำแล้วนี่เลยตีแล้ว
อืมแบ่งห้าร้อยเนาะเจ้นุชเป็นแม่ยิ่งผู้เอามาก็เป็นแม่ยิ่งเฮาก็ตีเป็นสี่ได้
อา เพราะว่ามือเราน่ะ มือเรา เราจับเดะ
มือเอามือก็เป็นห้าเนาะ
แม่น
มันก็ห้าศูนย์อยู่แล้ว
เราว่าศูนย์สี่ห้า ศูนย์แล้วแต่ แต่ว่าเรามักศูนย์สี่ห้า
โอ้มักศูนย์สี่ห้าคือมักฟันธงเลย
ฟันธงเลย
ชอบเป็นพิเศษเลยคือศูนย์สี่ห้าเนาะ
แม่น ตัวนี้ตัวเดียวเลยล่ะ เต็งเต็งเลย มักตัวนี้
โอ้สิเล่นตัวนี้มักตัวนี้เนาะโค้งสุดท้าย
แม่น สุดท้ายเลย
ก็ถือว่าฝันดีเนาะมีมีแต่แนวได้แม่นบ่ค่ะงวดนี้
บ่มีแต่แนวได้เลยเงิน มีแต่แนวได้เมื่อคืนนี่
อืม นี่คือโค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ
จ้า
มื้อนี้ก็ใกล้ใกล้มื้อเลขออกแล้วเนาะ
จ้า
ก็ยังบ่กี่มื้อเลขก็สิออกแล้วก็ถือว่าเจ้นุชย้ำศูนย์สี่ห้า ตัวเดิมเนาะค่ะ
ตัวเดิมบ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนเนาะกับ
บ่เปลี่ยน
มื้อนั้นก็จุดธูปได้สี่สองห้าเนาะ
แม่น
จุดธูปก็ใกล้เคียงคือว่าสี่ห้านี่ มันก็ตรงกันเด้เนาะค่ะ ความฝันกับเลขธูปตรงตรงสี่ห้านี่เนาะ
แม่นแม่นมันมันตรงกันนี่ล่ะ
อืม ค่ะ
อ๋ออย่าลืมอีกตัวหนึ่งเด้อ
โอ้ มีเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
แม่น
เลขล่างบ่ค่ะ
จ้าเก้าศูนย์
โอ้ มักบ่ค่ะ
จ้าอันนี้ตัวรองเลยมักคือกันซื้อนำคือกัน
ตัวรองเลย
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์เนาะค่ะ
ตัวเดียวคือกันอันนี้
อื
เป็นเลขล่าง
ม ค่ะ ก็มีเก้าศูนย์ มีศูนย์สี่ห้าเนาะ กลับไปกลับมาเนาะค่ะเนาะ
แม่น แล้วก็สี่สองห้าแม่นบ่แค่นั้นตั่ว
ค่ะ คือว่ามีเพิ่มเติมมาคือเก้าศูนย์เนาะค่ะ แต่ว่าตัวเลขที่เจ้นุชปล่อยไปรอบนึงแล้วค่ะ ไปไล่เบิ่งเด้อค่ะ เอฟ ซี มักตัวใดก็นำเพิ่นได้ แต่ว่าเพิ่นมักเป็นพิเศษก็คือศูนย์สี่ห้าแต่ว่าเพิ่นมีเพิ่มเติมคือเก้าศูนย์เนาะ
เก้าศูนย์กับสามสอง
โอ้สามสองมักเป็นพิเศษเนาะค่ะ
สามสองแม่นสามสองก็มี
ค่ะสามสองก็มีที่เพิ่นมักเป็นพิเศษเนาะค่ะ เอฟซี
จ้า
ถ้าชอบก็ตามเจ้นุชได้เนาะค่ะกับมื้อนั้นเพิ่นก็ปล่อย มีสามสองมีสองสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ห้าแล้วก็เลขธูปสี่สองห้าบ่ถ้าจำบ่ผิดเนาะ
แม่นมื้อนั้นแม่นแม่น
มีหนึ่งสี่บ่ฮึจำจำบ่ได้ปานใดเดี๋ยวต้องกลับไล่ไปเบิ่งในคลิปอีกรอบเนาะค่ะ คือเพิ่นปล่อยมากแล้ว แต่ว่าเลขมากศูนย์สี่ห้าเก้าศูนย์แล้วก็สามสองเด้อค่ะ เอฟ ซี ถ้าชอบก็ตามเจนุชเด้อค่ะเด้อค่ะนี่คือส่วนเลขธูปค่ะ ที่ยังเหลืออยู่เนาะค่ะเนาะสี่ห้าสองเนาะนี่เลขธูปที่เจนุชเพิ่นได้จุดไว้ในมือนั่นนะคะ เป็นธูปเสียงไทายว่าสิตรงกับเลขเพิ่นบอนะคะ เอฟ ซี ถ้าชอบก็ตามได้นะคะสี่ห้าสองเนาะค่ะสำหรับเลขธูปเนาะเลขมากก็สิเป็นศูนย์สี่ห้าเนาะค่ะก็ถือว่าวันนี้กันเนาะอย่าลืมเก้าศูนย์เด้อเพิ่นว่าก็สามสองนี่มักหลายเนาะค่ะ เอฟ ซี ใกล้มือบ่เลขออกแล้วแล้วก็ใกล้ปีใหม่พร้อมนะคะก็ให้โชคให้หมานเด้อค่ะ พิจารณาเบิ่งถ้าชอบกับเจนุชก็เป็นแนวทางได้ตามโค้งสุดท้ายเจนุชเนาะเลขมีเพิ่มเติมคือเก้าศูนย์เท่านั้นเนาะค่ะ เอฟ ซี มักเป็นพิเศษก็มีศูนย์สี่ห้าเนาะค่ะ
ปีใหม่นี่ขอให้ทุกคนทุกอืมให้โชคให้หมานทุกคนเด้อจ้าปีใหม่จ้าขออวยพรให้ร่ำให้รวยทุกคน
ค่ะสาธุใกล้ปีใหม่แล้วเนาะค่ะ
จ้า
เจนุชอายุเท่าใดก็ค่ะ
ห้าสิบห้าสิบเอ็ดแล้ว
ห้าสิบเอ็ดแล้ว เอาห้าสิบเอ็ดปีปีใหม่มานี่สิเป็นห้าสิบสองแม่นบ่ค่ะ
แม่นประมาณ
โอ้ค่ะเอาให้โชคให้หมานใส่ปีใหม่เนาะค่ะ เอฟ ซี แต่ว่าเจ้นุชมั่นใจบ่ค่ะในงวดนี้คิดว่าสิออกบ่
มั่นใจย้ำเลยเพราะว่ามักมักพวกนี้มักโตที่เว้าออกมาแล้วนะ
อืมคือว่าเพิ่นย้ำแล้วเนาะ
จ้ะ
ฝันดีคัก
ศูนย์สี่ห้าเป็นแรกเลย
ค่ะเอา
แล้วก็เก้าแล้วก็สามสองแค่นั้น
อืมที่ว่ามักเป็นพิเศษ ที่เหลือเดี๋ยวเราก็เป็นร่องๆไปเนาะค่ะ
แม่น
เอาแต่
แค่นี้ล่ะที่มัก
อืมค่ะงวดนี้มั่นใจเนาะ
มั่นใจแล้ว
มั่นใจมักแล้วก็มีความมั่นใจคิดว่าสิได้กินก้อยกินจุปีใหม่บ่เนาะจุ
มักว่ามั่นใจแม่น โอ้แน่ใจเด้อเพราะว่ามักตัวนี้แหม
อืมสิได้กินจุใส่ปีใหม่นี่ติเนาะ
มักแห้งด้วยนะ มักตัวนี้มักแห้งด้วยนะ
ค่ะเอาขอบคุณเจนุชหลายๆให้โชคให้หมานเด้อค่ะ
จ้า
เอฟซี ค่ะสรุปเลขเจนุชมักเนาะค่ะจดไว้เด้อค่ะ เอฟ ซี วงกลมไว้คือมักเป็นพิเศษนะคะ ทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะคะบ่ได้สนับสนุนในการเล่นการพนันอย่างใดเนาะค่ะ นี่คือแนวทางฝันดี เจนุชคนฝันแม่นเนาะค่ะฝันดีฝันแม่นเพิ่นกาขอโอกาสแก้ตัวเนาะค่ะงวดที่แล้วกะบ่เข้าเนาะค่ะแต่งวดนี้เพิ่นว่าอย่างหลุดก็หลุดงวดเดียวคันงวดงวดหนึ่งแล้วก็สิมาสามสี่งวดเนาะค่ะ ถ้าชอบในตัวเลขของเจนุชก็ตามมาได้เนาะค่ะ คือโค้งสุดท้ายมีเพิ่มเติมเข้ามาคือเก้าศูนย์เนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่ตามตัวเลขของเจนุชเพิ่นว่าไปตามโค้งสุดท้ายเจนุชให้แน่ว่าซั่นเนาะค่ะจดไว้เด้อค่ะ เอฟ ซี ทางช่องก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี หลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจในทุกๆคลิปนะคะใกล้สิปีใหม่แล้วค่ะ ขอให้ เอฟ ซี เบิกทรัพย์นาคีมีโชคมีลาภร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนโชคโชคมั่นหมานเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ ปังปังใส่ปีใหม่นะคะ